คือ FUE เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ โดยการย้ายผมจากด้านหลังเนี่ยมาปลูกข้างหน้าครับ สวัสดีครับเบนซ์นะครับผมอายุ 34 ปีครับวันนี้ผมมาปลูกผมที่ Med Master Clinic นะครับผม ที่จริงก็หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผมมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ ส่วนมากก็อยู่ที่กรุงเทพเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ตอนนี้คือ ลองมาติดต่อดูครับเรื่องของการปลูกผมครับที่ Med Master Clinic นะครับผมที่เชียงใหม่แล้วก็ใกล้บ้านเนี่ยครับเราสามารถมาทำได้ครับ คือปัญหาของผมเนี่ย มันมีปัญหาคือผมเหมือนมันล่นไปด้านหลังนะครับหน้าผากค่อนข้างกว้างครับเป็นปัญหาตั้งแต่ตอนเด็กนะครับผม ก็ทำให้หมดความมั่นใจครับก็เลยอยากจะมาปรึกษาคุณหมอแล้วก็หาวิธีในการปลูกครับ คือ FUE เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับเทคโนโลยีที่ทำให้มีแผลน้อยครับแล้วก็ตัวแผลเนี่ยมันไม่เยอะครับโดยการย้ายผมจากด้านหลังเนี่ยมาปลูกข้างหน้าครับ ก็ทำให้แผลเนี่ย ที่มันควรจะเป็นแผลกว้างๆเหมือนเทคโนโลยีสมัยก่อนเนี่ยทำให้แผลเล็กลงครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากการปลูกแล้วเนี่ยผลมันจะเป็นยังไงนะครับ